พามาดูตลาดไนท์ มาร์เก็ตที่เซี่ยงไฮ้กันค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างไปกันเลย
เปิดตลาดมาไอเราก็นึกว่าเป็นขาหมูแต่มันไม่ใช่ มันคือตะพาบแล้วก็มีขาหมูแต่เอาไปย่างนะทุกคนไม่ได้เอาไปต้มแบบบ้านเรามาตลาดเนี้ยเหมียวได้เห็นของอร่อยอร่อยแล้วก็แปลกๆหลายอย่างเลยก็มีอุดหนุนไปอย่างละคำสองคำบ้าง อันนี้ก็เป็นเหมือนเบอร์เกอร์ของที่แมคโดนัลล์นะเหมียวรู้สึกอย่างนั้น เพราะเขาใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปอร่อยดี แต่อันเนี้ยอือหือเยิ้มน้ำลายไหลแต่ว่าไม่กล้ากินค่ะเพราะกลัวอ้วนนี้เหมือนเอาเป็นหนังหมูแล้วไปย่างแล้วก็ใส่องค์ประกอบต่างๆเนี่ยแหละเครื่องของเขาอร่อยดีนะ เดินเล่นไปก็พักกินน้ำกันบ้างค่ะ แล้วก็มาเดินชมกันต่อเฮ้ยแกมันมีอะไรที่น่ากินอีกเยอะแยะเลย ซึ่งอันนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องเห็นทุกพื้นที่นั่นก็คือปลาหมึกย่างแบบชาวจีนเลยแล้วบอกได้เลยว่า ไม่พลาดจ้า จัดมาอีกหนึ่งไม้ อันนี้ราคา สิบแปด หยวนเราก็รสเผ็ดไหมก็สามารถสั่งได้เอาเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อย ปิดท้ายด้วยไอติมแบบมัชเมลโล่จุกๆไปเลยจ้า ใครสนใจมาตลาดนี้